สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมได้รีวิวแอมป์จิ๋ว LVPIN รุ่น LP838 ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านสนใจนะแล้วก็ซื้อไปใช้งาน เนื่องจากราคามันถูกนะแล้วก็เสียงสเตอริโอเนี่ยถือว่าค่อนข้างใสเลยทีเดียวครับ แต่ข้อเสียนะหลักๆก็คือความร้อนของ IC นะมันค่อนข้างเยอะ และเพื่อนๆหลายๆคนนะก็บอกว่าซับเนี่ยมันมีความถี่สูงเกินไปครับ มีเสียงกลางเข้าไปปะปนเยอะ เดี๋ยวเราลองมาโมกันวันหลังนะว่าจะทำให้ความถี่ตรงเนี้ยต่ำลงมาอีกได้หรือเปล่าครับ แต่วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวแอมป์จิ๋วรุ่นหนึ่งก่อนนะฮะซึ่งรุ่นนี้มันขับซับค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ ผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ซึ่งแอมป์จิ๋วตัวนี้นะมันมาจากค่ายวูชินะฮะเป็นรุ่น ZK-TB21 รุ่นนี้นะเริ่มเป็นที่นิยมนะแล้วก็พูดปากต่อปาก เนื่องจากเสียงที่มันขับนะมันสามารถขับเกินตัวเมื่อเทียบกับขนาดของมันครับ ผมนะก็ได้ยินชื่อชั้นมาสักพักแล้วล่ะครับว่ามันเสียงใสนะและก็สามารถขับซับเบสได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะว่ามันจริงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ร้านค้าที่ผมซื้อเอาไว้นะมาแนบไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ซึ่งมันจะเป็นตัวเดียวกันกับที่ผมทดลองครับ มาดูสรรพคุณคร่าวๆของแอมป์จิ๋วตัวนี้กันครับ เขาบอกว่าใช้ไฟเลี้ยง 12-24 โวลต์ ใช้ชิป TPA 3116D2 นะ ตัวเล็กๆแบบนี้นะมีตั้ง 32 ขา เขาจะใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะขับเสียงสเตอริโอ RL ซึ่งขับได้สูงสุดข้างละ 50 วัตต์ และชิปอีกตัวหนึ่งนะเขาจะรวมเป็นโมโนครับ ซึ่งได้วัตต์เพิ่มเป็น 2 เท่า นั่นก็คือ 100 วัตต์เอาไว้ขับซับเบสครับ ซึ่งการที่จะดันแอมป์จิ๋วตัวนี้นะไปให้ถึง 100 วัตต์ ก็อาจจะต้องใช้ไฟเลี้ยงนะดันขึ้นไปถึงประมาณ 20-21 โวลต์นะถึงจะได้วัตต์ตามที่เขาระบุครับ รุ่นนี้ก็มีบลูทูธ 5.0 ติดมาด้วยครับ หลักๆก็น่าจะประมาณนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะจะเป็นการประกอบแอมป์จิ๋วไปดูกันครับ เนี่ยเขาจะใส่ซองพลาสติกส่งมาแบบนี้ เปิดมาก็จะเจอเป็นกล่องสีขาวนะฮะข้างในกล่องก็จะใส่ถุงแยกอุปกรณ์ให้เราประกอบเอง ถุงแรกก็จะเป็นวอลลุ่มพลาสติกนะแล้วก็แถมไขควงแฉกตัวเล็ก1ตัวครับ นี่ก็จะเป็นฝาปิดด้านบนและด้านล่างของบอร์ดครับ และตัวสุดท้ายก็คือบอร์ดหัวใจหลักของแอมป์ตัวนี้ครับ งานค่อนข้างสวยเนียบใช้ได้เลยทีเดียวครับ วิธีประกอบก็คือนะฮะให้เพื่อนๆฉีกถุง แล้วก็เอาฝาปิดออกมาแบบนี้ครับ ฝาปิดนะเขาก็จะเพ้นท์คล้ายๆเป็นสีเงินสะท้อนแสงแบบนี้สวยงามครับ แล้วข้างในซองนะก็จะมีน็อตนะเอาออกมาให้หมดครับ สังเกตว่าจะมีน็อตสีดำนะและก็มีแท่งสีทองตัวสั้นตัวยาวแบบนี้ฮะวิธีประกอบก็คือนะให้เพื่อนๆนำแท่งตัวเมียยาวเนี่ยไว้ด้านบนของบอร์ด แล้วก็เอาตัวที่สั้นกว่าเนี่ยไว้ด้านล่างครับ หลังจากนั้นก็หมุนแท่งตัวยาวตามเข็มนาฬิกาแค่นี้ฮะ มันก็จะล็อกติดกันนะเราก็ทำให้มันครบทั้ง4ด้าน หลังจากนั้นนะก็นำแผ่นด้านล่างมาเทียบดูนะให้มันตรงกับหัวน็อต แล้วก็ใช้ไขควงขันน็อตตัวสีดำที่มันแถมมาเมื่อสักครู่ฮะขันให้เรียบร้อย ส่วนด้านบนก็เช่นกันครับ หลังจากนั้นก็ใส่พลาสติก volume แนะนำให้หมุน volume ไปซ้ายสุดก่อนเสมอนะครับแล้วก็ดัน volume ลงนะโดยให้ลูกศรเนี่ยชี้ลงประมาณเลข 7 ของนาฬิกาครับดันให้สุดจนครบทุกปุ่มก็เรียบร้อยนะฮะในส่วนของการประกอบ มาต่อในส่วนของขั้นตอนแนะนำการใช้งานกันบ้างครับ เมื่อเราประกอบเสร็จแล้วนะเพื่อนๆก็จะเห็นปุ่ม volume ด้านหน้าแบบนี้นะมีอยู่ด้วยกัน 5 ปุ่ม 2 ปุ่มซ้ายมือนะจะจองเป็นช่องของซับวูเฟอร์ครับโดยปุ่มแรกเนี่ยจะเป็น volume ปรับความถี่ปุ่มที่ 2 จะเป็นปุ่มปรับระดับความดังของซับเบสครับส่วน 3 ปุ่มด้านขวานะปุ่มที่3เนี่ยจะเป็นปุ่มปรับความแหลมนะปุ่มที่ 4 จะเป็นปุ่มปรับเบสครับ และปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่ม volume หลัก และเป็นปุ่มที่มีสวิตช์เปิดปิดในตัวนะคล้ายกับวิทยุธานินครับส่วนด้านหลังนะก็จะมีจุดต่อลำโพงกลางซ้ายและก็จุดต่อลำโพงกลางขวาช่องสุดท้ายนะจะเป็นจุดต่อซับเบสครับ ตรงนี้นะจะเป็นจุดไฟเข้านะฮะสามารถเอาหัวอะแดปเตอร์มาจ้ำตรงนี้ได้หรือจะป้อนไฟบวกลบนะขันอัดด้วยหัวน็อตก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยครับซ้ายมือก็จะเป็นช่องเสียบ aux in นะฮะหัว 3.5 มิลอย่างที่ผมบอกครับบอร์ดตัวนี้สามารถต่อบลูทูธได้ด้วย ขั้นตอนการติดตั้งผมจะต่อกับลำโพงเสียงกลาง2ตัวนะ ซึ่งสเปคเขาระบุไว้ว่านะควรจะต่ออยู่ที่ 4-8 โอห์มครับก็ต่อขั้วลบซ้าย ขั้วบวกซ้าย แล้วก็ต่อขั้วลบขวาขั้วบวกขวา ส่วนซับผมจะใช้เป็นซับตัวเดิมนะฮะ10 นิ้วของปั๊ม แต่ต่อไว้เดี่ยวนะฮะ สายลำโพงเราก็จะต่อครบแล้วครับ แหล่งจ่ายนะผมจะใช้เป็น power supply ของคอมพิวเตอร์ครับ 12 โวลต์ 15 แอมป์เสียบเข้าไป ลองเปิดสวิตช์ดูนะ ไฟมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะต่อกับบลูทูธนะที่มันชื่อว่า BT Wuxi นะ เชื่อมต่อสำเร็จแล้วครับ ขั้นตอนการทดสอบเสียง ผมนะจะเล่นเพลงจาก YouTube นะฮะโดยปรับค่า volume ทุกตัวเนี่ยให้ต่ำสุดเสียก่อนนะฮะ แล้วค่อยเร่ง volume main หลัก เสียงมันก็จะดังประมาณนี้ครับ ผมจะเร่งขึ้นไปอีกนิดนะฮะ ทีนี้นะผมจะเพิ่มเสียงแหลมเข้าไปครึ่งหนึ่ง แล้วก็เพิ่มเสียงเบสเข้าไปครึ่งหนึ่งครับ เสียงเริ่มชัดแล้วครับ ทีนี้ผมจะเพิ่มแหลมสุดนะแล้วก็เพิ่มเบสสุดครับก็จะดังประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะปรับ volume หลักลงให้สุดก่อน แล้วจะมาเร่ง sub ให้เพื่อนๆฟังนะ เพื่อนๆสังเกตอะไรไหมครับ ผมหมุนปุ่ม volume ทั้งสองนะจนสุดแล้วนะ แต่เสียง sub ไม่ยอมออกครับ ใช่แล้วล่ะครับ ปุ่ม sub ตัวนี้นะ มันจะรอคอยเสียงนะจาก volume หลัก หรือว่า main volume ให้มันปล่อยเสียงมาก่อน มันถึงจะปรับ sub ย่อยลงไปอีกทีครับ มันไม่ได้ขับซับแยกอิสระเหมือน LP 838 นะฮะ ผมก็ขอบอกไว้ตรงนี้ก่อน เพราะฉะนั้นนะเพื่อการทดสอบเนี่ย ผมจะต้องถอดลำโพงสเตอริโอเสียงกลางออกไปก่อนนะ เหลือเฉพาะเสียง sub เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้ยินเสียง sub แบบ pure ๆครับ ผมนะจะเพิ่มความถี่ แล้วก็เพิ่ม volume หมุนจนสุดค้างเอาไว้เลยนะฮะ แล้วก็มาเร่งที่ volume หลักเสียง sub มาแล้วครับ เสียงเบสต้นนะออกมาชัด เบสออกมาเป็นลูกๆนะเป็นจังหวะ สายโป๊กๆนี่แนะนำสูตรนี้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ซับเบสมีความถี่ลงลึกนะให้หมุนปุ่มความถี่เนี่ยทวนเข็มนาฬิกาไปจนสุดเลยครับ แล้วก็มาเร่ง volume หลักเหมือนเดิมครับ เพื่อนๆก็จะได้เสียงซับนุ่มลึก และเสียงนี้นะก็เป็นแบบที่ผมชอบด้วยครับ สรุปนะเท่าที่ผมฟังมาประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆก็สรุปได้ว่าแอมป์จิ๋วตัวนี้เสียงดีครับ เสียงกลางชัดใสนะแหลมนี่ฟุ้งฟริ้ง แต่มันจะแข็งๆกระด้างกระด้างนิดๆนะตามแบบฉบับสไตล์คลาสดี เสียงซับนี่ค่อนข้างแน่นมากครับ หากหมุนไปทางซ้ายเนี่ยฮะดำดิ่งทะลุลงมหาสมุทรเลยครับ ซึ่งขับซับ 10 นิ้วตัวนี้ของผมได้สบายๆเรือๆเลยครับแล้วเพื่อนๆแปลกใจไหมฮะว่าทำไมแอมป์จิ๋วตัวเล็กๆบางๆตัวนี้ มันสามารถขับซับได้ดี ผมจะบอกอย่างนี้ฮะความลับของมันก็คือนะวงจรข้างในนี่แหละครับ มันเป็นคลาส D คลาส D ก็คือมันให้พลังงานที่สูงมาก ขณะที่ชิ้นส่วนของมันนะเล็กกระจิตนิดเดียวครับ และตัวมันเองก็ไม่ร้อนด้วยครับ ถึงร้อนก็ร้อนไม่มากนะ ซึ่งสังเกตจากแผ่นระบายความร้อนของมันนะ แค่ตัวเล็กๆ แค่นี้เองครับสำหรับไฟเลี้ยงนะ หากเพื่อนๆจะป้อนแบบไฟต่ำๆ 12 โวลต์ ก็แนะนำให้สัก 10 แอมป์ขึ้นไปครับ นอกจากแอมป์จิ๋วรุ่นนี้แล้ว มันยังมีรุ่นที่ขับเฉพาะสเตอริโอซ้ายขวาอย่างเดียวนะ เช่นรุ่น ZK502MT ตัวก็จะเล็กลงมานะ ราคาก็จะถูกลงด้วยครับ หรือว่าจะเป็นแอมป์จิ๋วขับเฉพาะสเตอริโอนะ แต่ต่อบลูทูธได้ ก็จะเป็นรุ่น ZK502L ครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ